เกมนี้นะครับเราจะมาเล่น combo นะเทคนิคแนวทางในการเล่นฉี่นะครับใน rank หนึ่งร้อยสามสิบห้าดาวกันนะว่าจะมีวิธีในการเล่นยังไงฮะการหยิบมาเจอฟอร์เรนยังไหวหรือเปล่าหรือว่า patch เนี้ยฉี่ยังเป็นตัวเก่งระดับ top tier หรือเปล่านะเรามาดูอันเนี้ยก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามนะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมเลยครับ Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเลือกเติมเกมอีกมากมายมีทั้งเติมในเว็บ add ไลน์และก็มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็สามารถเติมได้เติมถูกเติมไวต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นครับผมเกมนี้ก็เป็นการเล่นนะครับที่รอเวลานะแบบว่าคือเกมไหนที่มีอาญาครับต้อง safe มากๆนะสำหรับเลนข้างนะซึ่ง สองตัวละครนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างอาจจะเอาตัวรอดได้เก่งนะครับอย่างฮายาและผมด้วยครับ ก็นั่นแหละนะครับ คือถ้าเกมไหนที่เพื่อนหยิบอาญามาเราต้อง draft นะครับเลนข้าง ที่แบบเอาตัวรอดเก่งหน่อยนะครับ ไม่งั้นนี่คือ อาจจะโดนจี้นะครับทำเลนได้นั่นเองครับ แต่ผมว่า draft ยังไงมันก็แบบ คือถ้าเขามารุมเยอะมันก็มีโอกาสรอดยากนะปาดอกไม่โดนนะ เราเอียงขวานิดนึงครับ แล้วก็สวนตรงนี้ โอ้โห เกือบได้ first blood มาครับ แรงมากนะ skill ของเรานะในการที่มี skill สองในการลดเกราะแล้วก็ตีครับ เรียกได้ว่าฉีเนี่ยจุดแข็งก็คือการที่มี skill สองจริงครับ โอเค จริงๆช็อตนี้เราอยากจะกัก creep ได้ครับ แต่ว่า ซึ่งถ้าดูจาก map ตอนนี้ครับผมมองว่าค่อนข้างเสี่ยงนะ ที่จะกัก wave ครับ หายหมดแบบนี้ครับ save ไว้ก่อนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถกดเลือดเขาได้เยอะนะ โอเค ป่าจบล่างฮะอาญาเลือกที่ขี่หัวครับ คีล่านะเดินเกมครับ เอ้ยเพื่อน flicker ไปแล้วอย่างนี้บอกเลยว่าไม่มีโอกาสรอดแน่นอนนะ skill หนึ่งมาเลยก็ลดเกราะเรียบร้อยอะคีล่าได้ kill ตรงนี้ไปครับ ที่เขากล้าเล่นเนี่ย เพราะว่า มีบิโลนะครับคอยซ้อนอยู่นะ แต่ว่าเขาลืมไปว่า เมียย่าก่อหัวเนี่ยคีล่าหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมดักทางนี้เพราะว่าคิดว่าบิโลเนี่ยอาจจะมา dark นะครับ แต่ว่าไม่มาครับเขาวิ่งเข้ากลางขี่สเก็ตบอร์ดมาตามด้วยฟอร์เรนครับผม flick skill หนึ่งมาอัดพุ่มตรงนี้ได้เอนโซไปหนึ่ง kill ครับรูดมาพยายามไปตีฟอร์เรนตรงนี้ครับ skill หนึ่งออกมาก่อนเนี่ย ค่อยๆเล่นครับตั้งหลักกันก่อนนะเหมือนจะได้ คุ้มแล้วนะครับ เอ๊ะแต่ว่าเราเสีย mage เหรอโอ้โหเรา เอา mage โดนเปิดก่อนเนี่ยผม skill สองเพื่อนลดก่อนอย่างนี้ให้เพื่อน burst เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเขาน่าจะมาช้าแน่ช้ามากๆครับในการที่มา contest ตรงนี้ครับ โอ้ยโอ้ยเพื่อนอัดได้เนี่ยผมอัดกำแพงได้ลดก่อนครับตีตี ulti ลูกนะเอนโซล่วงไปอีกหนึ่งครับ เรียกได้ว่าเซตเดียวด้วยนะสำหรับฉี่ครับในการ combo นะหนึ่ง kill ครับ มีเพื่อนช่วยตี damage ด้วยฟอร์เรนอยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยวผม warp แล้วก็ขี่สเก็ตบอร์ดไปแล้วกันนะ เกมนี้ถ้าดูจากตัวละครแล้วเนี่ย late game มาค่อนข้างจะ สูสีนะผมมองว่า ซึ่งตัวละครเขา late game ก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าฝั่งเราอ่ะอาจจะได้เปรียบนะครับในเรื่องของการโถมของคีร่าครับ ซึ่งแน่นอนว่าเอลสูเนี่ยเป็นตัว late game ของเขาที่โหดมากๆครับ น่าจะไม่ชอบคีร่ามากๆนะในการวิ่งเข้าหานะครับ จังหวะในการเข้าทำครับเอ้ยผมโดนเปิดมาจังหวะนี้ครับโดนกรอบไปก่อนแล้วพากันตีครับเขา flicker ออกทันทีครับเหมือนคีร่าวิ่งมานะ เมียย่าคู่นะครับก็คือ ทรงพลังมากเลยนะครับ แต่เพื่อนก็เลือกดีแล้วนะถ้าเล่นขึ้นหัวอย่างเงี้ย mage carry offlane นะครับต้องระวังอย่างมากนะไอ้เพื่อนผมโดนดึงเหรอ สวย สวยจริงแล้วเพื่อนไม่ได้ช่วยผมนะครับ น่าช่วยยากครับเพราะว่าเขาก็วิ่งกันมาเยอะเนาะ กิสเก็ตบอร์ดมาฟอร์เรนยังไม่รู้ครับว่าผมอุ๊ยแต่ว่าเขาอยู่กันเยอะตรงนี้ครับผมพยายามที่จะฝืนกันตรงนี้ครับหนึ่งต่อสองในป้อมนะครับพากันตีเข้าไปครับตรงนี้โดนยกมา skill หนึ่งออกมาก็ตามด้วย ulti ครับ ยังรอดตัวไปได้นะโห เอ้ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะไหวไงแบบคือถ้าเขาเข้าป้อมเนี่ยผมพาเข้าเลยครับ แต่ว่าเขายาม wave สองครับแบบนี้เราลำบากครับในการที่จะกันบ้านครับ แต่ต้องดูนะว่าเขาจะเอาหรือเปล่าแต่ว่า mage เนี่ยเอียงไม่ช่วยผมนะ วิ่งครับวิ่งวิ่งยาวๆไปครับ ก่อนที่แวนการ์ดจะตีป้อมแตกตรงนี้ครับ โอเคน่าทันนะครับ โอเคเมื่อกี้ครับ roam เขามา gank ล่างนะครับป่าแล้วเนี่ย ไวมากๆนะต่อการอ่านเกมครับวิ่งเข้าไป gank carry ครับ
私に立ち向かうのか。
โอ้โหฟาเรนโผล่กลางครับอุตส่าห์วิ่งมาดัก อย่างนี้ครับเราเคลียร์ล่างให้ไวครับเพื่อได้บีบให้เขาเนี่ยกลับขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนึกว่าเตี่ยวเซียนเขา warp เขา warp กลางครับเขา warp ขึ้นบนนะแต่ไม่เป็นไรครับคีรามาเอ้ยฟอร์เรนเจ็บมากแล้วเราเดินลายเดินดักตรงนี้ครับคิดว่าน่าจะมาแน่ๆครับแล้วมาจึง skill หนึ่งพุ่งมาโอ๊ย กดแก้วทันเหรอ เอาดีเขาจะพยายามสวนตรงนี้แล้วผมลูด skill หนึ่งแล้วก็ตีออกมาครับเหมือนจะมีการเอาสุดของบิโลครับเพื่อนเรามาซ้อนนะแต่ว่าไม่น่าพอครับ ไอ้เพื่อนเราสุดป่ะผมแทงไอ้ป้อมไม่เล็กน้อยฟอร์เรน flicker ออกไปครับแบบนี้ก็โอกาสรอดยากจริงๆครับ skill สองลดก่อนให้ทีนึงครับตีครับตีครับตีครับเรียบร้อยครับต่อไหม <laughs> ฟาเรนเขาเอ้ยผมฝีผักได้เนี่ย แต่ว่ามันโดนกำแพงก็โอ้โหเขามาเยอะดูอีกทีนึงโอ้โห flicker <laughs> คราวนี้อยากแลกแล้วแบบ ออกมาครับออกมาไม่น่าได้แต่ว่าถ้าแลกก็น่าจะดีครับ ผมโดนล่อซื้อว่ะ คือผมดูแล้วเนี่ยฟอร์เรนเขาไม่ได้เล่นเป็นรองเท้าก่อนนะครับ ผมก็อาจจะมีโอกาสในการ burst เขาได้นะเดี๋ยวเรามาเราดูนะครับ ตรงกลางก็คิดว่าซ้อนไม่ทันครับ skill หนึ่งพุ่งไปเปิดก่อนจังหวะนี้ skill สองลูดก่อนแล้วก็ลูด ulti ต่อครับอีกทีนึงอุ้ย โอ้โหเสียดายอ่ะ เสียดายมากครับผมน่าจะปิด score kill ตรงนี้ไปได้แต่ว่าเขาเตี่ยวไปได้ครับ ulti ขัดไม่ทันครับผมพยายามเล็งจังหวะที่เขาจะ ออกไปจากด้านข้างอยู่ครับ อื้อหื เฮ้ยแต่ว่าได้ครับเซตเดียวนี่ฟอร์เรนเกือบล่วงครับ ผมวิ่งมาเพื่อรอปิดหลังตรงนี้แล้วเจอหน้าบิโลเขาโอ้โห นึกว่าจะสวนผมเลยนะ แต่ว่าเขาตีออกครับ โอเค ซึ่งเกมนี้เราก็ draft มาดีครับในการเคาน์เตอร์ฟอร์เรนแล้วก็บิโลได้ครับกับฉีนะ แน่นอนว่าเราก็ต้องเล่นให้ได้ครับ พยายามกดดันเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เยอะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเดินเกมได้ง่าย ฟอร์เรนโผล่ล่างอย่างนี้ผมมีโอกาสได้ป้อมบนสูงมากครับ ไม่มีใครมากลางนะตีไปครับ
私をミルマと呼んでいい
เฮ้ยเหมือนจะมีฟอร์เรน warp มาครับอย่างนี้เรารอช้อนไปเลยครับลูดไปทีนึงครับตีตีตี stack หมดอุ้ยโอ้โหผม flick เล่นแล้วกันโอเค solo queue ฟอร์เรนตรงนี้ไปได้ครับแต่ว่ายังมีจังหวะหนึ่งหนึ่งกับบิโลอยู่โอ้โหมาเยอะเกิน จังหวะที่ผมบวกอะ คือฝั่งเขาซ้อนกันเร็วมากเลยนะครับแต่ยังดีที่ไม่เป็นไรเราสามารถเก็บฟลอเรนติโนไปได้ในการ solo queue ครับ เปิดก่อนได้เปรียบนะช็อตเนี้ยคุณต้นมี แอล ดี แถม skin rare เพียบสวยๆหล่อๆทุกตัวนะมีอัปเดตตลอดได้ที่เพจคุณต้นเลยนะครับผม
撃ち殺されたいのか。
ตอนนี้เรารอ flicker ครับ ฉีเนี่ยสำคัญมากๆนะตอนที่มี flicker ครับ จะหาจังหวะในการทำแล้วก็พลิกเกมได้ดีครับ เฮ้ยฟอร์เรน ยังว่ะผมว่ายังไม่ได้ครับ คือต้องระวังมากขึ้นนะเพราะว่าเขามีดาบอื่นครับในการ โดนระเบิดกดทันได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวรออีกครั้งนึงครับเปิดก่อนอีกรอบนึงฮะฟอร์เรนพยายามจะสวนตรงนี้ครับผมก็พยายามตี skill อยู่ skill สองลดก่อนอีกทีนึงตีครับเรียบร้อย solo queue อีกแล้วครับ เอาดิ จังหวะเราดีจริงๆครับเป็นจังหวะที่เราเปิดก่อนนะ เปิดก่อนทุกครั้งแล้วก็เราก็ชนะตลอดครับ
では今から調査に行ってくる。邪魔するでないぞ。
โอเค ผมว่าปัจจัยหนึ่งคือการที่แบบเป็นเป็นรองเท้าเกราะปะ ซึ่งรองเท้ากันซีซีอ่ะมันจะ ทำให้ฉีอ่ะ burst ง่ายมากๆครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเป็นรองเท้าเกราะเขาจะสามารถที่จะแบบ
どうした、まだ遊び足りぬの。
รับได้นานกว่านี้นะผมว่านะ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับรองเท้า กันซีซีเนี่ยก็จะโดนผมผลักเลยก็จะขยับได้ไวขึ้นครับ ส่วนรองเท้าก่อนเนี่ยก็จะอืดเพิ่มขึ้นนะเอ้ยเจอหน้าครับ เอลสูโดนเหยียบไปตรงนี้แต่ว่าโดนคาร์ดันตีจากแอนเนแล้วผม skill ขึ้นมาครับเก็บ เอลสูไปได้ครับ มันจะมีคน <laughs> มันจะมีคนหลงครับเห็นปะผมบอกแล้วครับ เอลสูไม่ค่อยชอบคีล่าเท่าไหร่ครับถ้าอยู่ในโซนที่แบบ position ที่ไม่ค่อยดีครับ
しばしの別れ。
เพื่อนไม่ได้โซนข้างอะไรแบบนี้
ものだな。しばしの別れ。
โอเค เกมค่อนข้างตึงนะนะครับพื้นที่เรามีเล่นน้อยครับเนื่องจากเป็นระยะนะต้องรอให้เพื่อนมาบีบเล่นด้วยเท่านั้นนะครับ แต่คีร่าคนนี้เล่นดีนะผมว่าเขาหาจังหวะในการอ่าน map macro การเดินเกมค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ไม่ยากเลยนะเกมเนี้ย โอเคตอนนี้เราตามหาดาบแดงกันต่อไปครับ มีดาบแดงเมื่อไหร่เจอกันครับ <laughs> โอเคฟอร์เรนเขาเล่นลึกอีกแล้วครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาแบบมีคนซ้อนอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมาเลยครับจะปากไม่โดนกำแพงก็ได้ครับ เพราะว่าก็ คิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วครับเพราะอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ รู้สึกว่ามั่นใจเกินไปหรือเปล่าครับ โอเคครับบิโลอยู่ล่างครับเรามาขึ้นบนเซตสูงตรงนี้ครับ อาจจะรอหรือว่าหาจังหวะในการเล่นได้ฮะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้างบนน่าจะไม่ไหลแล้วเพราะว่าเขาปล่อยดาร์กเลยครับ น่าจะอยู่ด้านขวาเยอะครับตรงนี้เล่นได้ดิเพื่อน วิ่งมาตรงนี้อ่านไปที่แอนเนตครับแต่ว่าน่าจะเบิร์นไม่ได้ครับเอาตีเล็กน้อยฮะ แล้วก็พุ่งมาครับ อาจจะปล่อยคีร่าเล่นต่อนะเพราะว่าเขาน่าจะใช้จ่าย skill ไปเยอะแล้วครับ อย่างนี้เป็นจังหวะฟรีของคีร่าหรือเปล่าเรียบร้อยนั่นไง ตาม step <laughs> ตาม step ครับแอนเนตเขาใช้ติไปแล้วครับบอกเลยว่าคีร่าเนี่ยสามารถวิ่งตรงนะครับดิ่งเนี้ย ไปหาเอลสูได้เลยครับ
私は怒らせる方が悪いの。
โอเคโอ้ได้ดาบแดงนี่ดูดเล่นแรงไหม <laughs> แทบไม่ต้องกลับบ้านนะ โอเคครับเราวิ่งมาดักโซนตรงนี้ต่อนะเพื่อหาคน ผู้โชคดีนะในการมาทำเว็บตรงนี้ครับ แต่ว่าเอลสูเขาตุยครับบิโลก็ตุยครับ โอ้โหบูครับของดีนะของดีในป่าครับ เราอาจจะจอดรอเล่นตรงกลางตรงนี้ได้ เอ้ยเขาบีบมาเหมือนจะรู้ตัวว่าโดนหรือเปล่าผมอืมไม่ข้าม ไม่ข้ามกำแพงเฉยเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขินไปทีนึงครับ ผมจะออกเป็นทอยต่อนะ ปึ๊บ เอาดี ตอนนี้ผมไม่ได้เซตล่างมาครับแต่ว่าก็อยากพยายามที่จะเล่นตรงกลางนะเอ้ยคีร่าปิดหลังงี้ผม flick skill หนึ่งผลักไปครับเพื่อที่หาคีร่าโดด combo set อย่างนี้เรียบร้อยครับเจตนาผมชัดเจนนะ บิโลเข้ามาอย่างนี้ โอ้แต่ว่าผมไม่ถึงว่า ก็ล้วงเพื่อนผมไปได้ครับ เอ้ยยังไงคีร่าคีร่าเพื่อนผมลดกอให้พยายามรับ damage ช่วยตรงนี้แล้วฮายาลำโคตรสวยครับ โอ้โหปิด damage ไปครับเหลือแค่หนึ่งหนึ่งผู้เล่นเท่านั้นครับ นั่นคือบิโลเองฮะ โอ้โหจบเลยปะเนี่ยเดี๋ยวผมรอผักให้เพื่อน หนึ่งต่อสี่ตรงนี้ครับยังไงบิโลคิดอยู่ครับว่าจะเข้าจังหวะไหนดีครับ เคลียร์คลิปตรงนี้ไปก่อนผม skill ดักหน้ารอเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับงี้ <laughs> โอเคเฮ้ยต้องตีตีไวครับ โอ้โห นี่ครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะผลักแบบไกลมากครับคือผมเห็นคิล่าลายเดินเขาปิดหลัง จากด้านหลังครับผมก็เลย flick ผลักนะยัดกำแพงนะเพื่อผลักไปหาคีล่าครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นครับ และคีล่าได้เหยียบ ulti skill ครับเรียบร้อยเลยนะเอลสูล่วงครับ เป็นการ combo ที่รู้ใจจริงๆครับ เรียบร้อยสำหรับฉี่ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าดาวครับ เทคนิคแนวทางวิธีการเล่นนะถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะสำหรับเกมนี้ก็บอกเลยว่าสนุกมากเล่นเข้า combo ได้โคตรดีเลย